สวัสดีเพื่อนๆนะครับรายการ ส่องพระแท้หลักร้อยนะครับวันนี้เราก็มีพระสวยๆมาให้ชมนะครับสักองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็ไม่ใช่หลักร้อยนะครับก็ หลักพันนิดๆนะครับ พันนิดๆขึ้นอยู่กับบล็อกนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญ เสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะครับของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ในโอกาสที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์นะครับเป็นพระราชาคณะ พระญาณวิทยาคมเถระนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับนี่ คือเหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เหรียญนี้ มีเก๊เยอะนะครับมีเก๊เยอะ เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างนะครับก็ต้อง พิจารณาดีๆนะครับเราหยิบ เหรียญขึ้นมานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าองค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดา จะมีสอง มี บล็อกธรรมดาบล็อกอมหมากนะครับอมหมากคำเดียวอมหมากสองคำนะครับ แล้วก็บล็อกหลังกากนะครับ แต่อันดับแรกนะครับเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับหลัก การพิจารณาของเราหยิบเหรียญขึ้นมาเราดู สภาพโดยรวมทั่วไปนะครับนี่เหรียญไม่บวมนะครับ ตรงดิกนะครับ พื้นเหรียญเรียบนะครับนี่พื้นเหรียญเรียบ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นเงานะครับ ดูเสี้ยนนะครับถ้าเรามีกล้องส่องเราก็ ดูเสี้ยน ตามพื้นเหรียญ นะครับ นี่นะครับ ดูเสี้ยน นี่นะครับเห็นไหมครับพื้นเหรียญ มีเสี้ยนมีเส้นสายฝนนะครับเส้นขนแมวนะครับนี่ ตามพื้นเหรียญนะครับแบบนี้นะครับ นี่คือ ลักษณะของเหรียญแท้นะครับเขาก็จะมีเสี้ยนมี เส้นสายฝนมีอะไรนะครับดูดวงใบหน้านะครับนี่ใบหน้าของหลวงพ่อ เม็ดไฟคมชัดนะครับเม็ดตาคมชัดนะครับ ขอซูมอีกนิดนึง นี่นะครับเม็ดไฟเม็ดตา พื้นเหรียญนะครับดูลายกระหนกนะครับนี่ ความคมนะครับ ดูตัวมิตัวนี้นะครับที่สังคติหลวงพ่อนี่จะมีเส้นแตก คมๆนะครับต้องคมนะครับ นี่เสี้ยนนะครับตัวมิมี เส้นแตกคมๆนะครับ ตามร่องนะครับนี่จีวรนะครับ มีรอยแตกนะครับนี่ หางชายจีวรนะครับนี่ ดูโต๊ะนะครับดูโต๊ะ ดูเล็บเท้านะครับนี่เท้าหลวงพ่อมีรอยแตกนะครับ ถ้าเป็นบล็อกอมหมากนะครับเนี่ยปากของหลวงพ่อนี่จะมีเนื้อแตก นะครับ เนื้อแตกเกิดจากบล็อกแตกเขาเรียกว่าบล็อก อมหมากนะครับ มีอมหมาก1คำกับอมหมาก2คำนะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ดูความคมชัดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดๆเลยนะครับ นี่การพิจารณาเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับเหรียญจะเรียบนะครับ เหรียญจะเรียบนะครับ อันดับแรกนี่เหรียญ รุ่นนี้ของหลวงพ่อคูณนี่อยากให้พิจารณาตรงนี้นะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ เราจะเห็นในรูปภาพหรือว่า เห็นเหรียญจริงก็ช่างนะครับ ให้ดู ขอบกระหนกด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะต้องเป็นเม็ดผดแบบนี้นะครับ ผดที่คมชัดนะครับ ผดที่คมชัดไม่เบลอนะครับ แล้วก็ สายฝนนะครับนี่สายฝน ถ้าถ่ายภาพนะครับ สมมติว่าเขาถ่ายภาพมาแบบนี้นี่ เห็นไหมครับ อย่างน้อยตรงนี้ต้องเป็นเม็ดเม็ดนะครับ เป็นผด นะครับ แล้วก็เส้นแตกคมๆนะครับ สายฝนนี่อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ นี่ กรณีที่เราเช่าผ่าน การถ่ายรูปนะครับนี่อย่างนี้ ความคมชัดก็ยังมีอยู่นะครับยังเห็นรัศมีเห็นอะไรอยู่ นี่บล็อกอมหมากก็จะหลังกากนะครับ หลังกากคือ ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นเม็ดกาก นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ หลังไม่กาก ก็จะเป็นเสี้ยนสายฝนนะครับ หลังกากคือบริเวณนี้แหละครับเหนือ4 ตุลาคมเนี่ยครับ ก็จะเป็นเม็ดกาก อันนี้น่าจะเริ่มมีแล้วนะครับนี่เริ่มเป็นกากแล้ว นะครับ ดูขาพัดนะครับ ความคมชัดนะครับ นี่ เส้นตรงนี้จะไม่ติดนะครับเรื่องขาพัดนี่ เส้นจะไม่ต่อกัน มีสายฝนนะครับ ที่เขาชอบดูกันนี่สายฝนตรงนี้นะครับ มาจากพัดนี่นะครับ แล้วก็ตัวมินะครับ มีเส้นแตกมาหาพัดยศ นี่นะครับดูลวดลายพัดยศนะครับ ขอบนะครับ นี่ขอบ เป็นผดๆแบบนี้นะครับ หูปิ้นนะครับ หูปิ้น ขอบปิ้นนิดๆนะครับ ขอบปิ้นนิดๆ ดูลายกระหนกคมชัดนะครับ พิจารณานะครับ นี่เราดูขอบตัดนะครับ ขอบตัดนิยมนะขอบตัดนี่ ของ เหรียญเสมาพัดยศนี่นะครับเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อคูณนี่นิยมดูขอบ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ ความข้างล่างเลยนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ มีฟัน เป็นบั้งๆอยู่นะครับ นี่ตรงใต้คำว่าหลวงพ่อคูณเลยนะครับ มีเป็นบั้งๆอยู่ มีทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าเก๊ก็มีนะครับ ผมเคยได้เก๊มาเหรียญหนึ่งมีบั้งตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีบั้งตรงนี้เหมือนกัน แต่เราต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆนะครับ นี่อย่างเม็ด อย่างเส้นพวกนี้นะครับ ต้องคมชัดจริงๆนะครับนี่ ต่อให้มีบั้งนะครับ ก็ยืนยันไม่ได้ว่าจะแท้นะครับ เพราะว่า เก๊ก็ทำบั้งได้เหมือนกันนะครับ นี่ ขอบตัดนะครับ แต่เราดู องค์ประกอบอื่นๆนะครับ ดูองค์ประกอบอื่นๆเราก็จะเห็นว่า มันมีความคมชัดจริงๆนะครับนี่ ก็สำหรับ เสมาเลื่อนสมณศักดิ์ นะครับ เสมาเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อคูณนะครับตรงนี้เป็นบล็อก ธรรมดานะครับ ก็ขอนำเสนอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ